รางวัล BodhigayaNakha ธิบดี สาขาพุทธศิลป์ ประเภทบุคคล ขอมอบรางวัลให้แก่อาจารย์วนิดา พึ่งสุนทร ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะสถาปัตยกรรมแบบประเพณี
ประกาศเกียรติคุณ รางวัล BodhigayaNakha ธิบดีสาขาพุทธศิลป์ อาจารย์วนิดา พึ่งสุนทรอายุ แปดสิบห้า ปี ศิลปศาสตร์บัณฑิต สถาปัตยกรรมไทย ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะสถาปัตยกรรมแบบประเพณี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปัจจุบันเป็นอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญพิเศษ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ และสถาปนิกที่มีความเชี่ยวชาญด้านสถาปัตยกรรมไทยแบบประเพณี อาจารย์วนิดา พึ่งสุนทรเป็นอุบาสิกา ผู้มีความรู้ความสามารถถึงพร้อมด้วยศีลธรรม อุทิศตนส่งเสริมกิจการด้านพระพุทธศาสนา เพื่อความเจริญแห่งพระสัทธรรม ได้สร้างสรรค์ผลงานที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์สถาปัตยกรรมไทยที่โดดเด่นและมีคุณค่า ระหว่างรับราชการได้เป็นประธานกรรมการร่างหลักสูตรสาขาวิชาสถาปัตยกรรมไทย เป็นอาจารย์สอนการออกแบบสถาปัตยกรรมไทยแก่เยาวชนนักศึกษา เพื่อสืบทอดศิลปวัฒนธรรมของชาติไทย เป็นอาจารย์สอนประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมไทย หลังเกษียณอายุราชการได้รับแต่งตั้งเป็นอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญพิเศษ ด้านสถาปัตยกรรมไทย ให้ความรู้ทางวิชาการในด้านสถาปัตยกรรมไทยอย่างต่อเนื่อง และยังคงสร้างสรรค์งานออกแบบ รวมทั้งเป็นที่ปรึกษาและกรรมการดำเนินงานด้านศิลปวัฒนธรรม ในโครงการต่างๆให้กับกระทรวงวัฒนธรรมด้วย อาจารย์วนิดา พึ่งสุนทร มีผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนอาทิ งานออกแบบสถาปัตยกรรมไทยที่ตกแต่งประกอบลวดลายพญานาค และลวดลายพื้นถิ่นต่างๆ ออกแบบงานสถาปัตยกรรมเกี่ยวกับวัดวาอาราม ที่สำคัญเป็นจำนวนมาก ทั้งในและต่างประเทศ เช่น อาคารมณฑป และพระธาตุเจดีย์ พระอุบาสถ พระวิหาร ศาลาการประเรียน และเมรุพระกรรมฐาน และสังฆารานุสรณ์เป็นต้น นับได้ว่าอาจารย์วนิดา พึ่งสุนทร เป็นอุบาสิกาที่ได้บำเพ็ญหิตานุหิตประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาเป็นอเนกประการ ควรแก่การยกย่องประกาศเกียรติคุณ คณะกรรมการพิจารณาคัดเลือก ผู้มีคุณสมบัติรับรางวัล BodhigayaNakha ธิบดี จึงมีมติเป็นเอกฉันท์ให้มอบรางวัล BodhigayaNakha ธิบดีสาขาพุทธศิลป์ เพื่อประกาศเกียรติคุณให้ปรากฏไพศาลเป็นทิฏฐานุคติแก่อนุชนสืบไป ประกาศณวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวนสาธารณะองค์พญาศรีภุชงค์มุกดานคราช แก่งกระเบา อำเภอว่านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร ปัจเจกา หนักนะ เดี๋ยวรับ สาธุ สาธุ สาธุ